สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับวาดอีกแล้วนะคะ ก็จะพาไปชมต้นไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้ที่มีสิริมงคลค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ คือดอกอะไรไปดูกันเลยค่ะ นี่คือดอกงาช้างค่ะเพื่อนๆ รอบแรกขึ้นมาแล้วสองดอกค่ะ นี่รอบสองค่ะ รอบสองขึ้นมาสามดอกค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะดอกที่สามอยู่ข้างในค่ะ เขาจะบานตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ อ่า ตอนนี้ก็กำลัง โตค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ยังไม่บานค่ะ ยังไม่ถึงเวลาบานค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกเขายังไม่โตค่ะ อีกหน่อยก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะบานในที่สุดค่ะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกสวยมากค่ะ แล้วก็ อันนี้คือ ที่เขา ขึ้นมาทีแรกค่ะ เราก็จะตัดทิ้งค่ะเพื่อนๆ เราจะตัดทิ้ง นี่ค่ะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกดอกหนึ่งข้างในค่ะเพื่อนๆ อีกดอกหนึ่งข้างในก็จะตัดเหมือนกันค่ะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดทิ้งไปเลย เพราะว่าบดบังความสวยงามค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตัดแล้วเราก็เก็บทิ้งค่ะเพื่อนๆ เก็บทิ้งนะ เนี่ยค่ะ ก็จะเหลือแต่สามดอกนี้ค่ะเพื่อนๆ สามดอกที่เราเห็น ก็สวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงาม นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ เป็นดอกไม้ที่ ปลูกไว้หน้าบ้านมีโชคมีลาภค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้เพื่อโชคเพื่อลาภค่ะ <laughs> แล้วก็สวยงามค่ะเพื่อนๆ งาช้างเป็น สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆ สมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง ก็สวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงาม ก็บ้านไหนไม่มีงาช้างประดับก็เอาต้นไม้นี่นะคะ ประดับได้เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวรอชมดอกบานนะคะเพื่อนๆ ต้นงาช้างก็เป็น ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่ เป็นต้นไม้ที่ ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ เพื่อเป็นมงคลแก่หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ อ่า คนไหนที่ปลูกไว้ที่หน้าบ้านและออกดอกก็ จะเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวมีโชคมีลาภค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ